ตองเป็นไร ตองเป็นไรลูกยกขาตองเอา อุ้ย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 โอ้โห ยกขาทำไม <laughs> อะไรจ๊ะ ฝนตกเด็กๆออกไปเล่นไม่ได้ ฝนตกเด็กๆออกไป ตังตัง โอ้ตังตังน่ารักจังเลยเฮ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลย ยำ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอายังยังยัง พี่บุ้งกี๋ใครให้ไปตากฝน ใครให้ไปตากฝน ดูพี่ป๊อกเนี่ย นั่งกระจอ นั่งมองออกไปเหรอลูกฮะ พี่บุ้งกี๋ใครให้ตากฝนเข้ามา ดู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  เนาะลูกเนาะ เนาะพี่ป๊อกเนาะ พี่บุ้งกี๋น้องเขาอยู่ข้างนอกตั้งนานเขาไม่มีตัวไหนเปียกเลยนะ เพราะว่าตังตังนอนในนี้ ตังตังมีบ้านอะไรคะตังเจ็บขาเหรอลูก อันนี้ก็อ้อนจริงๆ ไปไหนกัน ไปข้างบ้านเลยไปไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ใครให้ไป เอาเล่นข้างนอกไม่ได้ก็เล่นในบ้านนี่แหละ เอา อะไร ไปไปไปหน้าบ้านดีกว่าลูกไป ไปไปไปหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านไปไป ไปเร็วไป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  คิดว่าจะได้ออกนะวิ่ง คิดว่าจะพากันออก โอ้ย แต่ประจำที่แล้วเหรอลูก ไม่ต้องไปหรอกเนาะนอนนะลูกเนาะฝนมันตก ฝนมันตกเนาะลูกเนาะ เขามีที่ประจำนะ ตังตัง ตังตังมานอนเลยตังตัง ตังตังทำท่าเลย ป๊อก อย่าขู่น้อง เปียะนะ แม่เปียะนะ แม่เปียะนะ ป๊อกป๊อกอันนี้ป๊อก ป๊อก ป๊อก ป๊อกปะปะ ปะ ไปไหม อุ้ยหมา อุ้ยหมาทั้งนั้น อุ้ยไม่ต้องมาทำเป็นสลงสลักฝนเลย ฝนก็ตก แน่ๆใจเย็นๆก่อน จะมากัดกันตรงนี้ไม่ได้นะ โอ้ยทำไมเนี่ย ไปเลยจ้ะรีบกลับมานะ รีบกลับมานะ